สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
พี่รันนะครับ แล้วมากับใคร
มากับ taako
และ
กราฟิก
เย็ดดอและไอ้เนี่ยนี่คือใครเนี่ยแบงค์บัตเตอร์เนี่ย
น่าจะมาผิดที่ น่าจะมาผิดที่
ไวเปอร์ครับไวเปอร์ไง
อ๋อ แต่คือตอนนี้เรามาช้อปปิ้งศูนย์การค้าใหญ่ แห่งเมืองตะวันตก เราจะเอาอะไรกลับบ้านดีวะ น้องๆ
เฮ้ยแล้วพี่อยากได้อะไรกัน
ว่าผมจะเอาโซฟากลับบ้านอยู่
พี่อยากได้ทีวี แปดสิบห้า นิ้ว เอเคอร์
เฮ้ยหรือว่าเราตามหาเลยแล้วกัน
พี่เหมือนเจอสาวช้อปปิ้งว่ะ
เฮ้ย
นี่คือเอาลูกตุ๊กมาทำไมเนี่ย
เตรียมเล่นไง
นี่ไง
ชวนเขาแทงสนุกไอพี่
โอ้โห อยากเล่นเฉยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เจอสาวเขาเดินช้อปปิ้งอยู่ว่ะทุกคน ดูดิ
พี่แจงได้ยินเสียง
เฮ้ย
ว้าย
อะไรไหม
ตัวอะไรอ่ะแกมันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในอีเกียด้วยออกไปออกไปออกไปปังปาของ
โห
ได้ได้ได้
ปาของไอ้ปังปาใส่มัน
เขารังเกียจเราพี่
เฮ้ย
คือ
เขารังเกียจเรา
มีผมหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะพวกนายคือใคร
เอ้า เบบี้
เฮ้ย
อ่ะ
นี่
อ้าวแล้วสองคนนี้คือมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยมาช้อปปิ้งกันเหมือนหรือเปล่าเหมือนพวกเราปะเนี่ย
เอา
ถูก
พวกนายเข้ามาได้ยังไงพวกนายไม่รู้เหรออีเกียที่เนี่ยมีอาถรรพ์ถ้าเข้ามาแล้วเราจะหาทางออกไม่ได้ตลอดชีวิตเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอา
โอ้โห ชิบหายละ
เข้ามาแล้วด
มันเป็นแบบนั้นจริงๆเหริอ
แต่ไอเรามันก็เดินมาซื้อดิเห็นข้างมันใหญ่
โอ้โหใหญ่บ้าเลยล่ะข้างนอกมันเล็กกระติ๋วเดียวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน
เฮ้ย มันกลางคืนแล้วพี่
พวกนายอ่ะ พวกนายมันพวกเด็กใหม่ใช่ป่ะเราอ่ะจะบอกพวกนายนะว่าที่อีเกียที่เนี่ยเนี่ยตอนกลางวันไม่เป็นไรพอกลางคืนเมื่อไหร่มันจะมีพนักงานที่โดนผีสิงออกมาไล่ล่าพวกเราอยู่
กูกูกูวะ
เขามากว่า
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใคร
พื้นหรือเปล่
ไอ้
พูดอ่ะ
า
ปัง
เฮ้ย
ไอ้ไปแล้ว
เฮ้ย
เออตัวอะไรอ่ะ
นี่มันน้องเอา
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เอาเอาเอามาไล่ต่อยเอามาไล่ต่อย
ไอเด็ก
เอาเอา
เด็กน้อยเด็กน้อยพี่
เฮ้ยเอา คนอื่นตั้งเยอะแยะเฮ้ย
มันคือเด็กน้อย
เฮ้ย
มันคือเด็กน้อย
เฮ้ยแล้วมาตามพี่อย่างเดียวเลย น้องๆ
มันเป็นเด็กน้อยอ่ะพี่เด็กก่อบ่อพี่หรือเปล่า
อะไรแค่นี้ก็จัดการพวกมันไม่ได้
เดี๋ยวมันต้องทำไงอะ
มันใช่เด็กก่อบ่อพี่หรือเปล่า
เราไปผลักเด็กน้อยทำไม
พี่ชอบเหรอ
เฮ้ย ดังพึม
เด็กเกาะบ่อพี่หรือเปล่า
เด็กก็บอก
เอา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 ครับครับเจ้าพี่น้อง
แล้วทีเนี้ยพวกนายเชื่อเรายังอ่ะว่ามันมีอาถรรพ์จริงๆ
ไม่
น้อง
มันน่าจะเด็กเกเร
เอางี้ ครั้งนี้เนี่ยพวกเราสองคนจะมาสอนวิธีการเอาชีวิตรอดจากพนักงานอีเกียทั้งหลาย
เด็ก
อย่างแรกเลยอ้าวเช้าแล้ว
เราต้องเปิดไฟใช่ไหม
ไม่อันนี้ห้างมันเปิดเอง
คือเรา
เนี่ย
เหมือนกับว่าตอน
ไม่สามารถเดินไปเปิด
เห็นปะ
นี้เนี่ยมันจะเป็นเวลาเช้า
ไฟได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้คือจะบอกว่าพนักงานอีเกียตอนกลางวันน่ะมันจะไม่ทำอะไรเราเห็นปะเราสามารถทักทายเขาได้แต่ถ้าตอนกลางคืนน่ะมันจะออกไล่ล่าเรามันบอกว่าทำไมเราถึงไม่ออกจากห้างแต่ประตูทางออกมันไม่มี
แล้วนะ
อืม
อะดิ
แปลว่าเขาคิดว่าเราเป็นหัวขโมยชัวร์แบบนี้
เฮ้ย หิว
ไม่หรอกมันมีอาถรรพ์ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ฉันจะสอนให้พวกนายใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วกันก่อนอื่นเลยอย่างแรกเนี่ยตอนกลางวันพวกเราต้องไปช่วยกันสร้างบ้านแล้วก็บ้านที่ที่สร้างเนี่ยจะต้องปิดสนิทแล้วก็มิดชิดเราจะต้องแบ่งทีมกันไป
สร้างบ้าน
ทีมหนึ่งจะต้องออกไปหาอาหารและยาเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราหิวตายกันแน่ส่วนอีกทีมหนึ่งเราจะต้องช่วยกันสร้างบ้านถ้าพวกนายมาใหม่อ่ะฉันขอแนะนำนะสร้างบ้านหลังเล็กๆแบบไม่ยากก่อนแล้วกันแบบบ้านกระจอกกระจอกอ่ะ
นี่แต่ฉันคิดแตกต่างนะ ฉันว่าบ้านบนเสาเนี่ยดี เพราะว่าพวกเรามีกันเยอะใช่ไหม แถมถ้าเราอยู่สูงอีเกียก็ทำอะไรเราไม่ได้
แล้วบ้านที่สร้างเนี่ย
อ๋อ
เราต้องเทปูนไหม
เท
ไม่ต้อง
อ๋อ
เราแค่เอาของจากอีเกียต่างๆเนี่ยตอนกลางวันเราหยิบไปเลยแล้วก็เอาไปสร้างปีนขึ้นไปบนเสาเพราะว่าถ้ายิ่งสูงเท่าไหร่พนักงานอาจจะไม่เห็นเราก็ได้
เฮ้ย ก็คือเราต้องใช้ของในอีเกียทั้งหมดมา adapt เป็นบ้านถูกไหม
ใช่
ใช่ มาเหอะ พวกเรา
มามามา
ที่สูงคือที่ปลอดภัยที่สุด
ขึ้นเสากัน
นี่ไงพี่ทีวีที่พี่
อ๋อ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 
เฮ้ยใคร
ต้องการ
นี่มินนะนี่มินนะ
เลอ
นี่ไง
มา
อ๋อท้อง
ทีวีที่พี่
ทุกคนทุกคน
ร้อง
ต้องการ
ใครเลย
หลักสูตรแรกของพวกเรานะก็คือมองไปที่เสากดตัวทีขึ้นมาแล้วเราก็ตั้งชื่อ
เฮ้ย แต่
มัน
ทางนี้ทางนั้น
มันไม่มีทางขึ้นหรอ
นี่ไง
ไม่มีเราต้องทำเองกดตัวทีไปที่เสาก่อนแล้วก็พิมพ์ชื่อไปที่
เฮ้ย
waypoint อ่ะแล้วก็พิมพ์ชื่อเลือกสีเราจะทำการ mark จุดบ้านของเราไว้พร้อมกับกด create waypoint เวลาเราเดินหลงทางเนี่ยเราจะได้กลับมาที่นี่ได้ถูกโอเคปะ
ได้เลย แต่ตอนนี้มีอาหารให้กินไหม
ไม่มีหรอกใครเขาจะมีหรอกที่เนี่ยเราต้องหากินกันเอง
ฉันฉันมีอยู่อันเดียวอ่ะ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 ฉันแบ่งให้ก็ได้
โอ้
ทัฟฟี่ทำไมทัฟฟี่ถึงมากับพวกนี้เนี่ย
ก็ต้องมีเริ่มต้น
เขาชวนหนูมา
เหมือนมีบอกเราใช่ไหมว่าอย่าไปกับคนแปลกหน้าแล้วก็คนหน้าแปลกอ่ะ
หน้าแปลกก็น่าจะมี
เออไม่รู้เรื่องเลย
taako อยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
อืมหน้าแปลกน่าจะมี taako
มามามาเราช่วยกันสร้าง
ผมหน้าที่หน้าที่คุ้นเคย
แล้วมันมันมันจะมาขึ้นไปสุดถึงตรงไหนอ่ะ
สร้างบ้านขึ้นไปบนเสามันจะได้ปลอดภัย สร้างบ้านเยอะจังพวกนายแบ่งคนไปหาอาหารบ้างดิเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก
แล้วฉัน
หิวหิวใช่
แล้วฉัน
หาเดี๋ยวไปหาอาหาร
หิว
แล้วฉันมันหายไปไหน
ก่อนเดี๋ยวออกไปหาอาหารก่อน
โอ้ยโอ้ยวุ่นวายมากแต่ถ้าพวกนายเลือกกันไม่ได้อะนายฟังฉันนะ
เจอเยอะเจอเยอะเต็มแล้ว
อือหือ
นายเยี่ยวอะไปหาอาหารกับนายโคโค่ย
พี่พี่พี่
ฮะ
อันนี้ไปยัง
เอ้า ก็น้องเบบบี้
ส่วน
เว็บพอยไปยัง
น้องทัฟฟู่ไปหาแล้ว
เสร็จแล้ว พี่กำลังกลับ
ถ้าอย่างนั้นนายเยี่ยวกับนายโคโค่ยอะไปหายา
หาหาอยู่
โหโค่ย
ยามันจะเป็นกระเป๋าสีแดงระวังตายด้วยนะมันอาจจะตอนกลางคืนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้เวลาจากที่นี่เลยจริงๆนายเด็กใหม่นายหาอาหารมาให้ได้เยอะๆแล้วก็อย่าลืมหายามาให้ด้วยล่ะ
อุ้ย
อุ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วของแท้แน่นอนของแท้แน่นอน
พี่รันผมอยู่กับพี่พี่รัน
เองมาพี่แค่นั้นแหละรอด
พี่ผมอยู่คนเดียว ผมขอแอบก่อนละกัน
ที่ตกใจเลย
วิ่งกลับบ้านก่อนวิ่งกลับบ้านก่อน
เก็บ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 
บ้า
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ผมอยู่ไกลมากเลย
มันไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
มาเร็วมาเร็ว
น่ากลัวชะมูเลยน่ากลัวชะมูเลย
แต่ถ้าเองอยู่กับพี่เนี่ยทับ เองก็ต้องมี skill play อันสูงส่งนะเว้ย
ยา หาย
เอาแล้วขึ้นยังไงผมกลับขึ้นยังไงผมกลับขึ้นยังไง
พี่เต็มแล้วเฮ้ย ได้เลือดเลือดเลือด
ไว้ป้า
ไอ้ทับ
ไวป้าพี่
ทางขึ้นอยู่ตรง
มืด
มาช่วย
เสา
มาก
แล้ว
กิน
เดี๋ยวมาช่วย
ไปปั๊มยาดิ
กินกิน
แล้ว
กินอาหารกิน
คือมืดมาก
บีเพล
อาหารให้หมด
บีเพลครับบีเพลสุด
เต็ม
ตอนเนี้ย
มันไม่มีทางขาดไงมันเลยขึ้นมาได้
ถ้าเราอาหารพอแล้วอ่ะเราต้องรีบสร้างบ้าน
โอ้ยผมโดน พี่ช่วยด้วยผมโดน
โก้ขึ้นมาโก้โก้ขึ้นมา
เอาอาหารไปเลยจ้า
พี่ช่วยเองเองน้อง อุ้ย
เอาอาหารไปเลยจ้
เฮ้ย
ๆ
า
นี่
ใจ
อุ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
ตกใจไปตอนเช้า
ใจแอะแอะมีใครเอายาไหมมีใครเอายาไหมมีใครเอายาหรือ
ดีจังเลยนะ
ใจจะวาย
เปล่า
เอาครับเอา
ผมจะตาย
วิ่งกลับบ้านแป๊บ
เอามียาด้วยจ้
โก้ยาอยู่ด้านบนน้อง
มีมีอยู่พี่ผมมีอยู่ผมมียาอยู่
า
แล้วใครเอาหลอดไฟไปไว้ด้านในอ่ะ
ยายายาแฟชั่น
อ๋อ
เอตาโก้นี่มันคือแบบศิลปะไม่ถึงไง
โทษนะ
จริง
ฉันขอไอไอตู้ของพวกนายฉันเอาออกก่อนได้ปะคือฉันจะสร้างกำแพงบ้านแล้วมันสร้างไม่ได้อ่ะ
ศิลปะเกรดศูนย์
โอ้
วะ
เฮ้ยกลับบ้านก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ
เอ้ยพี่หา
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
อะไรมาต่อหาอะไรมาต่อ
เองอยู่กับพี่ก่อน
นี่มันนี่มันคืนพิเศษดิ
ไม่ พี่
อัน
ฮะ
หาหาอะไรมาต่อขึ้นข้างบนนี้หาอะไรมาต่อขึ้นข้างบนเราเราก็
นี้มันคืนแดงเดือด
เออโลกมันเป็นสีแดงหมดเลย
หลบได้
บอกเลยว่าคืนนี้เดือดมาก
พวกนายรู้กันหรือเปล่าคืนแดงเดือดอะมันจะทำให้พนักงานที่เจอเรามีความโหดมากยิ่งขึ้นวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นตีแรงขึ้น
เฮ้ย
แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะเป็นอะไรไหมอะ
ด้วย
ไม่เป็น
ถ้ามันไม่เข้ามาในบ้านก็ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าแบบนี้ อ่ะไอ้แบงค์งั้นกูเอาบันไดออกกันนะ
พวกนายอยู่บ้านกันดีๆนะฉันจะออกไปหาของ
ออกเลยออกเลยออกเลย
โอเค
ใช่ อยู่กันดีๆล่ะ
จะเอาไฟไปติดให้
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ผมเหยียบหัวพี่อยู่เนี่ยพี่รันอยู่เดียว
เฮ้ยมันมาแล้ว
เนี่ยมันมันไว
ฮัลโหล
แล้วนายจะผิวปากทำไม
มากมันเดินไวมาก
เออว่าพี่เราลองเรียกผิวปากเลื่อนมาไงพี่
ถ้านายยิ่งผิวปากมันก็ยิ่งมา
มาเร็ว
โก้ตรงนี้เรายังไม่มีไฟเลย
นี่ฮะมาดิ
นี่ไงเราขโมยตรงนี้เอาพี่
มันอยู่ด้านล่างบ้านเรามันมาโก้
ผิวปากมันยิ่งเรียก
แบบท้าทายแบบ
อุ้ยพี่
พนักงาน
ท้าทาย
โดนเร็วโดนอุ้ยมันโดนตามมาได้
อุ้ย
ผลัก
พี่
อุ้ย
สิผลักผลักมันออกไป
อุ้ย อุ้ยมาตีทับอุ้ย
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
แล้วตะโก้ผิวปากมันอะท้าผลักมันดิผลัก
อุ้ยจะตาย เออ
ทำไมไม่ผลักมัน
เฮ้ยแล้วเองขึ้นมาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
งงละสิ
ผมผลักมันไม่ได้ อ๋อมันไปแล้ว
พี่เราต้องผิวปากช่วยเขาอะเผื่อดึงมาอะไรเงี้ย
ใช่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 แต่เราห่างจากบ้านประมาณเจ็ดร้อยเมตรเลยนะเว้ย
พี่ทาบ
<laughs>
พี่ทาบได้จากโลกนี้ไปแล้วมันมาอีกแล้ว
เจ็ดร้อยแปดสิบกว่าเมตร
ฮะวิ่งกลับมา
ตะโก้นั่งยืนเฝ้าไว้ถ้ามันมาผลัก
ช่วงไงเราก็รอด
รอดชัวร์รอดชัวร์
ฝากลูกเมียข้าด้วย
มันไปแล้วมันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นแล้ว
Survival มือหนึ่งอะพวกนั้น
เพราะอะไรมันถึงมารู้ไหมล่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะตะโก้ผิวปากไง
โอ้ตะโก้
ผมเรียกนกแก้ว
ไอ้นกแก้วอะไรพนักงานไม่ได้ยิน
เลี้ยงนกแก้ว
เอาเหรอ
คนใต้ก็ชอบเลี้ยงนกแก้วไงใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้เราสำรวจได้เนี่ย
เด็กใหม่นี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ ทุกคนถ้าอย่างนั้นน่ะฉันว่านะมารวมตัวกันที่บ้านแล้วก็นอนกันเถอะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันโหดเกินไปกว่าที่
อ๋อมันสามารถนอนเพื่อ skip ได้เลยใช่ไหม
ใช่ มันโหดเกินกว่าที่
พี่เจ็ดร้อยกว่าเมตรเราจะวิ่งถึงไหมวะพี่
จะเราเราจะสู้มันได้อ่ะฉันขอนอน
ได้ได้ได้
พันหกกว่าเมตร
เตียงใหญ่แล้วกันนะ
ถึงถึงถึง
อะกำลังวิ่ง
มามาทุกคนมานอนกันได้แล้ว
มาอยู่ที่เตียง
ได้เลย
วางของแล้วก็มานอนกันก่อน
อยู่ที่เตียงเตียง
อืม
แป๊บนึง
เตียงเตียง
กำลังขึ้นไป
ของผู้ชายนอนตรงไหนอ่ะ
นอนเตียงเล็ก
นั่นไงเตียงเล็กไงที่เราทำไว้ให้อ่ะ
เตียงกับผมนี่ไง
ถึงแล้ว
ไปไปนอนรวมกันนั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไง
ทำไม
สี่คนน่ะ
นี่เต็มหมด taako
เราสี่คนเราได้เตียงเล็กเขาสองคนเขาได้เตียงใหญ่
นอนยัง
วาง
ทีวี
ไงอะนอน
ของ
กี่เฮิร์ตเนี่ย
ยังไงอะ
ขึ้นไปเหยียบเฉยๆโอเคฝัน
พี่มีทีวีสำหรับผู้ชายอยู่
ทีวีกี่เฮิร์ตเนี่ย
ดี วางของไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตื่น
คุณนายครับทุกคนฝันดี
ผู้ชายก็อย่าง
มา
ทุกทุกคน
นี้แหละพี่แจง เขา
อู้
อื้อหือเห็นไหมอ่ะ
เออ
มัวแต่ลีลาไม่ได้นอนกันพอดี
อ่า
เฮ้ย
เช้าแล้ว
ไม่เป็นไร
เออ
เช้าแล้ว
เออสงสัย
ลีลากันอยู่นั่นน่ะ
เราต้องทำบ้านต่อให้เสร็จ
ขอบตาขาวเลย
เฮ้ยพี่ พี่เราเจอตัวใหม่
ตัวอะไรอ่ะ
อีเกียคนผู้ใหญ่
อี เรีย
ฮะ คนผู้ใหญ่
คนผู้ใหญ่
ใช่
อีเกียตัวอะไรคือคนผู้ใหญ่
ตัวผู้ใหญ่ไงตัวโตอ่ะตัวโตโตอ่ะ
มันแปลกๆแล้วนะคนผู้ใหญ่ แล้วคนผู้เด็กเป็นไงเนี่ย
ตัว ก็เป็นตัวเล็กๆไงที่เราเจอ
คนผู้เด็ก
อ๋อ เฮ้ย เกี่ยวกับเดอะฮัก
อุ้ย
ใช่
ขาเกือบหัก
ไปตัวนี้มันโหดมากไปทุกคนเร็ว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 
เป็นไงบ้างเบบี้เหนื่อยหรือเปล่า
ตัวนั้นโคตรโหด
ไม่เมื่อกี้หนูขาเกือบหักนะมิ
พี่ลองงัดข้อกับมันดูไหม
อุ้ย
ไม่งัดอะพี่ไปก่อนแล้วกันเจอกันเว้ย
เอา
เฮ้ย
แล้วทำไมตรงนี้มันพังอ่ะ
ใครเขาเอาอาหารมากองข้างล่างอะพี่หรือมันตกวะ
พี่จะทิ้งผมทำไม เดี๋ยวมันดึกกระทันหัน
บันไดมันพังอ่ะ
ไม่ฉันใช้นี่ให้ไง
นั่นน่ะสิพี่ก็กลัวมันดึกกระทันหัน
เฮ้ยพนักงานครึ่งตัวมันมีครึ่งตัวพนักงานมันมีครึ่งตัวช่วยด้วย
เฮ้ย
ทุกคน
เราเริ่มเจอพนักงานแปลกๆกันแล้ว
taako มาดูนี่ taako
เฮ้ย
ก็เปียวเบบี้ไปดูแล้วมีพนักงานครึ่งตัวอยู่ที่พี่
พี่
พี่
แจง
เราขังมันได้ไหม
วิ่งไปหนูอยู่ไกลมาก
ทำมันไม่ได้
เอาไม้อยู่
ขังมันเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาได้อยู่ดีอ่ะ
แสดงว่ามันน่าจะโดนตัดท่อนบนไปแน่เลย
แล้วท่อนบนมันหายไปไหนอ่ะ
นั่นนะดิ
นั่นน่ะส
หรือิว่า
ถ้าเขาทำสไลเดอร์นี่
มันจะเกิดเรื่องร้าย
อืมฉันว่าเกิดเรื่องร้ายตั้งแต่เจอพวกเขาแล้วหรออ๋อกระซิบ
ฮะ
ติ๊ก
เราไม่ได้ยินกันเลย
นี่พี่เรามีอาหารใหม่มาให้ด้วย
อื
ก็คือสปาเกตตี้หน้าปลากระป๋อง
ม
โอ้โหเรียงได้ช่วยมาก
<laughs>
<laughs>
ผมเอาประตูมาติดไว้แล้วมันเปิดยังไง มันเปิดได้หรือเปล่า
โอ้โหแป๊บนึงนะนายไปเถอะนายทำอะไรก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการให้ไม่ต้องห่วงตรงนี้
สปาเกตตี้หน้าปลาป๋อง
เดี๋ยวฉันทำให้
เราสไลเดอร์อีกสักรอบไหมล่ะพี่
เฮ้ยถ้าสู้ถึงอะอะอย่างเงี้ยมันก็น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วมั้ง
เราเอาตุ๊กตุ๊กตานี้ไปติดบ้านดีกว่า
แล้วเราอ่ะพี่
มันคือไม่ได้เราแต่แบบมายืนยืนแล้วผมพักมันเอง
พี่ขอลองเล่นสไลเดอร์ใหม่ก่อนนะ
หนูอยากเห็นเหมือนกันอะ
สไลเดอร์พร้อมกันดีกว่าป่ะพี่
นี่
ไปไปไป
เอาตุ๊กตานี้มาติดที่บ้านดีกว่าเผื่อมันจะนำ
หนึ่ง
โอ๊ะ
โชค
เอ้ย
ได้เอาไปดิไหม
สอง สามอ่ะถามไม่ได้เหรอ
รอรอผมด้วยผมกำลัง
มาดิ
<laughs> พวกพี่จะพุ่งไปไกลอีกแล้วหรือ
ไปผมกำลังไปผมกำลังไป
สอง สาม
หนึ่งสองสามปุ๊บโอ้โห
โอ้โห
โคตรแรง
อะไรไม่
สไลเด
แรง
หยุด
อร์โคตร
จ้า
เอ้ย
แรง
อะไรไม่หยุดเลย
แรงจ้า
<laughs> ฟังฟังเขาเป็นอะไรกันนะ
ฮะ
โคตรแรงสไลเดอร์โคตรแรง
อะไรไม่หยุดเลย เอ้ยอย่าเอ้ยพี่ว่ากลับดีกว่าว่ะบ้าน
เฮ้ย taako ตุ๊กตามาอีกแล้ว
บ้านรอบนี้บ้านมันโหดว่ะเราอย่าเพิ่งอะไรไกลเลย
ตุ๊กตานี้มันน่ารักดีไงพี่
เราเบรกไว้หน่อย
งั้น taako ไปนอนกอดเองคนเดียวเลยนะ
เดี๋ยวผมฝากไว้ที่เตียงพี่แล้วกัน
จะไม่เอาด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โหมีการฝากไว้ที่เตียงกันด้วยเหรอ
เนี่ยเตียงพวกพี่ผม
แต่เธอพวกนายรู้ไหมว่าบางคืนอ่ะมันจะเป็นแบบคืนมหาวิปโยคเหมือนจะเป็นคืนที่เงียบสงบปกติธรรมดาทั่วไปแต่ว่า
ฝากไว้แล้ว
มันจะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่เป็นตัวสีดำๆออกมาล่าเราด้วยอ่ะ โอเคเขาออกได้แบบปกติแล้ว
โอ้
ผมเข้าไม่ได้
เอายากเชียว
ตอนเข้าเข้าไม่ได้
เอาได้
มันเข้าอีกทางนึงออกอีกทางนึง
เดี๋ยวปรับให้แป๊บนึง เออใครเอาทีวีมาเอาออกไปหน่อย แป๊บนึงนะฉันปรับให้
มีโต๊ะกินข้าวกันยังอ่ะ
เอง
เฮ้ย
อุ๊ย
มืดมากมืดมากมองไม่
อีกแล้ว
อุ้ย
เห็นบ้านเรา
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเข้าใครอ่ะ
<laughs>
แล้วเข้าไง
ตะแคง
นี
นี่ไงพวก่พี่ตุ๊กตานี้ฝากด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาตุ๊กตาก่อนเดี๋ยวนอนไม่หลับเอาตุ๊กตา
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหมี
หัวหน้าหมู่ตาย เฮ้ยตัวสีด
อุ้ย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 
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยตัวเบลอเลย
โอ้โห พี่นี่ไง
ตัวสีดำมันเข้ามาแล้วเหรอ
นี่ไงเป็นเพราะตุ๊กตาตัวนี้แน่เลย
ข้างล่างมันมีเยอะไหมอะไปดูไปดูให้หน่อยมีข้างล่างเยอะหรือเปล่า
เป็นเพราะตุ๊กตาตัวนี้แน่เลย
เออเป็นตุ๊กตาตัวนี้
ผมเข้ามาผมพา
ฉันบอก
ำ
มันเข้ามา
โอ้ใช่เลย
แล้วอย่าตุ๊กตาตัวสีดำมาก็ไม่เชื่อ
ออกไปออกไป
ผมขอโทษพี่ผมไม่รู้เอาให้มันคืนไป
มาหาตามหาลูกมันหรือเปล่า
ปัง ข้างล่างตุ๊กตาสีดำมาเพียบเลยอะไอตัวใหญ่อะมาเพียบๆเลย
ให้มันคืนไปมันไม่เอา
บ้าบ้า
เฮ้ยแล้วพุงมันอย่างใหญ่เลย มันกินเยอะนะเนี่ย
โหตีแรงมาก เป็นเพราะผมเอาตุ๊กตานั้นเข้ามาแน่เลย
It's so kill me อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 มันมาจากไหน
มันเรียกพวกมันมา
เฮ้ย
เข้าบ้านแล้วทุกคน
ไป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 พี่ผลักมันได้พี่ผลักมันได้พี่ผลักมันได้ ค่อยๆเคลียร์ทีละคนค่อยๆเคลียร์ทีละคน
แกช่วยด้วยฉันตกลงมาข้างล่างช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
พี่ไปช่วยพี่แจงก่อน
พี่อยากขึ้นมาก่อน
โอ้ยโอ้
อุ้ย
มันมาจากไหน
ยโดนมันผลักรัว
ผมจะตาย
เต็มเลยเต็มไปหมดพักพักพัก
อุ้ย
อุ้ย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 
ใช่ใช่
หมีช่วยด้วยหมี
เออ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยจะอุ้ย
แนทแนทแนท
เกิดใกล้บ้าน
หรือว่า
เออ
พอตุ๊กตาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊
ผลักช่วยกันผลักทีที่
เออเออ
อาถรรพ์ตุ๊กตา
ในฐานะที่เราเป็น
ไม่มี
สีดำ
blocking เก่ากันอ่ะ
ยาไม่มียา
ฉันบอกแล้วว่าอย่าเอามันเข้าบ้านตุ๊กตาสีดำอ่ะมันตามมาเต็มเลย
อืมผมขอโทษพี่ อุ้ยด้านล่างรอเต็มเลยมารอเต็มเลยด้านล่าง อุ้ยมันตีแรงมาก
โอ้ข้างบนเยอะก็อีกเกิน
เฮียมันอยู่หัวมันอยู่บนหัวพี่อะ
ตายแล้ว
พี่ผลักอยู่พี่ผลักอยู่พี่ผลักอยู่
เป็นเพราะผม
พี่เราต้องลากไปข้างบนพี่เราถึงจะผลักตกได้
เฮ้ย แต่เราเจออะไรก็ไม่รู้ด้วยตรงเนี้ย
อุ้ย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 แรงแรงแรง
โอ้ยจะตาย
อุ้ยอุ้ย
ผมผมต้องหิวต้องการเลือด
อุ้ยตายกูตายแน่กูตายแน่
จุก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 
เฮ้ย
จุกจุก
เออ
เราเจอปืนวิเศษ
จุกจุกจุก
เออ
เออ
เฮ้ยกูคือเอ้า
นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะครับเนี่ย
รอดคนเดียว
ตอนนี้ทุกคนกระจายกันอีกแล้ว
เอาตรงๆนะตอนนี้ทุกคนตุยเย่วาตานาเบ้หมดแล้ว ฉันว่าเราเปลี่ยนที่อยู่เหอะที่ตรงนั้นเราต้องทิ้งแล้วแหละแล้วก็ต้องจำไว้ตุ๊กตาตัวสีดำอ่ะอย่าเอาเข้าบ้านเฮ้ยมันมาแล้วปังวิ่งแล้วทุกคนหนี
พี่ผมไม่อยู่แล้วที่นี่มันน่ากลัวเกินไป
ไปแล้ว
บ๊ายบายใครอยู่ก็อยู่
กำลังกลับไป
เออ